สวัสดีจ้า นกเยอะมากเลยนะคะ นกมาหาอาหารนะคะ นั่งเฝ้าดูนกนะคะ หลายตัวเลยประมาณสัก 2 4 6 8 10 12 14 16 20 กว่าตัว ปลาก็ฮุบนะคะทางนี้ ขนาดน้ำเน่าๆนะคะ ปลายังฮุบเลย สีสันตัดกันสวยงามมากเลยนะคะ นกอะไรก็ร้องอยู่ข้างบน ให้ดูภาพนะคะ ปุ๊กชอบดูนกค่ะ ดูเขาเป็นแบบหากินตามธรรมชาติ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม บางทีก็ตีกันบ้างนะคะ แต่ก็อยู่เป็นกลุ่มกันดีนะคะ ขยายภาพมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ภาพสั่นนะคะ ภาพแตกด้วยค่ะ น่ารักมาก ข้าวเขียวๆ ตึกสีส้มขาว นกขาวดำนะคะ สวยงาม หากินกัน ธรรมชาติจริงๆนะคะ บ้านปุ๊ก เสียงเขาร้อง สงสัยจะมีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่ออยู่ในนี้นะคะ มีตัวเล็กก็มีนะคะเนี่ย พากันมาหาอาหาร อันนี้เขาเรียกบ้านปุ๊กจะเรียกนก เท้าเทียนนะคะ ความจริงเขาชื่อนกตีนเทียน เรียกแบบเพราะๆนกเท้าเทียนค่ะ สวยงาม ดูหากินกันนะคะ เดินกัน ย่องย่องย่องนะคะ เดินกัน คุยอะไรกันเนาะ นั่นคุยอะไรกัน หาได้ยัง หาได้กี่ตัวแล้ว เจอมั่งยัง เอาให้ลูกกินมั่งสิ คงคุยกันอย่างนี้ละมั้งปุ๊กว่าภาษานกเนาะ น่ะ กลางปีกด้วย ว่าไงคะอ๋อไปแล้ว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 ไป ไป กลางปีกเริ่มกลางปีกแปลว่าอ๋อมีอยู่ตัวหนึ่งเขาส่งสัญญาณกลางปีกแปลว่าไป ลงอันนู้นนะคะ อันนี้ทางนี้บอกไม่ไปอ้าวไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ อ้าวไปอีกแล้วนะคะ อ๋อมีหัวหน้านะคะส่งสัญญาณ ดูซิจะไปหมดไหม อ้าว สังเกตการนะคะ แตกเป็นสองกลุ่มละ ตรงนี้ไปเหอะเขาบอกหนานไปแล้วเห็นไหมน่านไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชวนกันไปตรงนู้นแล้ว เหลืออีก2 4 6 8 10 12 14เหลืออีก14ตัวนะคะ ดูสิว่าจะไปหมดไหม ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ส่งสัญญาณไปกินทางนู้นทางนี้ไม่ค่อยมีแล้วว่ะ นกนี่มันก็ไอ้นี่เนาะ ก็คุยภาษาของเขาเนาะแปลว่าเนาะ มีหนึ่งตัวส่งสัญญาณ ปีก ขยับปีกขึ้นสูงแล้วก็บิน แปลว่าทางนี้ดื้อยังไม่อยากไป ตรงนี้ก็ยังมีอาหารอยู่ จะไปทำไมตรงนู้นไปแย่งกันกินเปล่าๆ ปุ๊กก็คุยภาษานกของปุ๊กนะ ไม่รู้จะไปแย่งกันกินทำไม นั่นมาแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเดินไปก่อนนะคะ ค่ะคลิปนี้ปุ๊กขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะปุ๊กฟังภาษานกรู้เรื่องคุยกับนกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะคะขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้ว เออไปหมดแล้วเขาเรียก บอกให้มาให้มาทำไมไม่มาไปเหลือไม่กี่ตัวนะคะ นี่นะคะ มาลงตรงนี้นะคะ นี่มาลงนี่นะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ย้อนแสง ค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า